มาครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปักคุงนะครับวันนี้ก็จะมาทำสิบอันดับนักเตะอีกแล้วนะครับ เนาะก็วันนี้แต่วันนี้ไม่ถึงสิบอันดับนะจะเป็นแค่เจ็ดอันดับนะครับตัว meta นะครับตัวที่ผมไม่พบเจอที่สุดนะครับในตอนนี้ครับตัวไหนกำลังมาแรงครับ เป็นตำแหน่งปีกนะปีกทั้งสองข้างเลย นะครับปีกทั้งสองข้างแต่เป็นปีกที่ได้รับความนิยมเอาไปเล่นในตำแหน่ง เอส ที นะครับจะเป็นตัวไหนบ้างนะครับก็วันนี้เป็นเจ็ดอันดับนะครับเพื่อนๆก่อนไปรับชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องปักคุงด้วยนะฝากกดไลค์หน่อยนะครับเพื่อนฝากกดไลค์กดเดี๋ยวนี้ ลงไปกดเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับ นะก็ฝากมานิดนึงนะครับสำหรับช่องปักคุงนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้วันที่สามสิบนะ ก็สวัสดีทุกวันเลยนะครับ <laughs> เมื่อวานก็สวัสดีวันนี้ก็สวัสดีครับนะครับก็สวัสดีด้วยนะก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมช่องปักคุงนะ ไปรับชมกันเลยครับว่าเจ็ดอันดับจะมีตัวไหนบ้างนะครับ บริการเติมเกม FC Mobile ต้องที่นี่เลย CookieLand Shop เติมง่ายกว่าเติมเองเติมผ่านร้านสิจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีเพจร้านและไลน์อยู่ใต้ description เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ครับ อันดับที่เจ็ดนะครับเป็น คีเลียน เอ็มบัปเป้ตัวนี้นะครับเป็นปีเก้าสิบเก้านะปีเก้าสิบเก้าจริงๆมันก็มีหลายหลายตำแหน่งแหละสำหรับเอ็มบัปเป้นะครับแต่เป็นตำแหน่งปีกนะได้รับความนิยมเอาไปเล่นหน้าปีนี้ก็ยังเล่นได้นะครับก็ยังเล่นได้เหมือนกันนะครับมันใครที่ต้องการกองหน้าที่มีความเร็วจัดๆนี่นะครับส่วนใหญ่เขาเหตุผลที่เขาเอาปีกไปเล่นหน้ากันเพราะว่า มันจะสามารถอัพเลี้ยงบอลได้ไงเวลาสับบอลมันก็จะพุ่งกว่าตำแหน่ง เอส ที ธรรมชาตินะครับในบางในแบบสมมติว่า tier เท่ากันนะในระดับเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดเป็นปีกเนี่ยมันก็จะสับไปพุ่งมากกว่าในตำแหน่งกองหน้านะครับก็จะได้รับความนิยมนะเพื่อนๆมาดูคีเลียนเอ็มบัปเป้ปีนี้นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรน้ำหนักเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะแต่เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าครับว่าตัวจริงคีเลียนเอ็มบัปเป้นั้นก็ส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ <laughs> ไปลองเปิดดูได้นะใน ในประวัติของคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ ลองไปเปิดดูก็ได้นะเท้าที่นั่นเท้าซ้ายสี่ขวาห้านะครับประเทศฝรั่งเศสนะ ก็ตอนนี้ค้าแข้งอยู่ที่เรอัลมาดริดนะครับแต่เป็นปีนี้เป็นปีของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับถ้า skill ห้าดาวนะครับ คุณสมบัติค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับปีนี้มีมีตัวแข็ง มีเหนือชั้นมีเลี้ยงเร็วแล้วก็มีสายก้อยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือว่าห้าร้อยล้านนะครับ ก็ราคามันยังแบบติดดอยอยู่นะถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องราคาก็ยังเล่นได้อยู่นะครับใครที่แบบมีตัวเก่าๆแล้วอยากเล่นเอาไปเล่นนำแต่งกองหน้าก็ยังสับพุ่งต่อพุ่งอยู่นะสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ นี่คือค่าพลังพื้นฐานนะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยแปด นะครับ การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่ การยิง หนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเด่นของกิเลนเอ็มบัปเป้เลยก็คือความเร็วนะครับ ความเร็วแล้วก็ความพลิ้วนะ เป็นคนที่ควบคุมบอลได้ดีนิด นิดนึงอ่ะ ได้ดีกว่ากองหน้าจ๋าๆนะใน rate เท่าๆกันนะนะครับ มันจะสไตล์โยนคัพได้เลยนะสำหรับกิเลนเอ็มบัปเป้ตัวนี้นะ แต่แค่เท้าซ้ายเขาไม่ยิงไม่คมเท่าโยนคัพแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูอันดับที่ หก เลยนะครับ มาครับ อันดับ หก ครับ ตัวปีกที่นี้ได้รับความนิยมเอาไปเล่น เอส ที นะครับ เป็นลาเฟลเลอานะครับ ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะปีนี้นะครับ โอ พี อาร์ เปิดมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ก็จะมีอีกร่างหนึ่งที่ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็คือร่าง เก้าสิบ อ่า ร่าง เก้าสิบเก้า ร่างนั้นก็เอามาเล่นได้นะ เอาไปเล่น เอส ที ได้สบายนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด น้ำหนัก แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้ายสี่ขวาห้านะครับ นะ ก็อยู่เซเรอาอิตาลีนะครับ อยู่นี่ อยู่ อยู่มิลานใช่ไหม พลังงานสี่ดาวครับ ถ้า skill ห้าดาวครับ คุณสมบัติมี อ่า มี finesse shot กับเล่น กับเล่นเหนือชั้นนะ finesse shot กับเล่นเหนือชั้นนะครับ แล้วก็ work rate กลางต่ำนะ ก็เล่นเล่นหน้าได้นะครับ อันนี้เล่นหน้าได้อยู่สบายนะครับ แต่ไม่รู้ตำแหน่งรองเขา มี แอล เอ็ม ก็ได้ เอส ที ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เก้าร้อยล้านพันล้านนะ ในตำแหน่งในเม็ดส้มนะครับ หนึ่งร้อยสาม ตัวเม็ดส้มนะ ก็จะมีตัว เก้าสิบเก้า ที่ยังเล่นได้อยู่เหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแรงก็ลองไปลองจัดกันได้ครับ นี่ก็คือค่าพลังพื้นฐานของเลเอานะ แต่ผมแนะนำให้ไปเล่นเป็นหน้าคู่จะดีกว่านะครับสำหรับเลเอาอ่ะ เพราะว่ามันวิ่งหาช่องไม่ค่อยโอเคนะ นี่คือค่าพลังพื้นฐานนะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็การจบสกอร์ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ที่มันจะเยอะจริงๆในการจบสกอร์คือการจบการยิงประตูเนี่ยแหละมันยิงไกลไม่ค่อยดี แล้วก็การยืนตำแหน่งเห็นไหม จุดเด่นของเลเอาเลยก็คือเรื่องความเร็วนะครับ ก็คือเป็นที่รู้ๆกันนะครับในหมู่มวลมนุษยชาติของชาว FC Mobile นะ <laughs> เลเอามันเร็วขนาดไหนนะครับ เร็วทุกปีเลย ปีนี้ก็เร็วแล้วก็ปี เก้าสิบเก้า ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ทั้งสับทั้งตอกก็ยังโอเคอยู่สำหรับราฟาเอลเลเอานะ สับตอกแล้วก็ความแข็งแกร่งในการ ถ้าถ้ามันได้ตอกคือมันแข็งมากสำหรับเลเอานะครับ ก็แนะนำเลย เดี๋ยวไปดูอันดับที่ห้ากันเลยนะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะ อันดับห้าผมให้เป็นซอนเฮงมินนะครับ ทำไมผมถึงให้ซอนมาอันดับห้าเนี่ยเพราะว่า เอาจริงๆนะที่ผมเล่นนะครับ มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ได้รับความนิยมเอามาเล่นหน้าอยู่นะครับสำหรับซอนเฮิงมินปีนี้นะครับเพื่อนๆนะมาดูส่วนสูงกันเลยนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดเป็นซ้ายห้าขวาห้านะ ก็โอ้โหดูจากพลังดูจากภาพรวมนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ทั้งเท้าที่ถนัดสองเท้า แล้วก็ด้วยส่วนสูงน้ำหนักที่มันค่อนข้างจะ balance สมส่วนนะครับ แล้วก็ status ที่ค่อนข้างจะดูดี แต่ทำไมหลุดมาอันดับห้าก็ ถ้าเอาไปเล่นในอารมณ์เล่นในเกมจริงๆ มันเป็นตัวที่แบบ จะสุด มันไม่ค่อยสุดสักทางอะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ หลังจากที่ได้เล่นมา แล้วก็ที่ได้เจอเพื่อนๆชาว FCMOBILE เล่นกันด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้เจอซอนฮงมินเอาไปเล่น เอส ที สักเท่าไหร่ ก็จะ เด่นไปทางริมเส้นนะสำหรับปีนี้นะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่ง ถ้า skill สี่ดาวนะครับ คุณสมบัติเป็น finesse shot กับยิงประตูจากที่ไกลนะ โอ้ ปีนี้มี finesse shot ด้วยนะน่าสนใจตรงนี้แหละ มันจะเก่ง เอส ที ตรงที่มันมี finesse shot นี่แหละ มันปั่นค่อนข้างจะคมนะครับ เล่น เอส ที เล่น แอล เอ็ม ได้นะครับสำหรับปีนี้นะ ก็ตัวนี้อยู่ที่ พันแปดร้อย ล้านนะครับ เม็ดส้มนะ น่าจะแรงเพราะราคามันออกมาเป็นตัวใหม่นะครับ ไปดูค่าพลังพื้นฐานครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบห้า การยิง หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ก็โอ้โหดูจาก status นี่เยอะกว่าเลเยาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> นั่นแหละ เวลาไปเล่นในเกมจริงๆ ไม่รู้ว่าใครมีความคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่าซอนฮึงมินมันไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ นะครับ ไม่รู้มันเป็นมันเป็นอะไรเหมือนกันนะ ยังทำมาส่วนสูงเท่า อาร์ ไนน์ แต่ อาร์ ไนน์ ค่อนข้างจะดูดีกว่าเยอะเลยอะนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะ นะครับ ก็ใครที่เป็นสาวกซอนเฮิงมิน แต่ผมก็ชอบแกนะ ชอบในชีวิตจริงนะครับ ชาวเอเชียด้วยนะ เป็นตำนานชาวเกาหลีใต้ ชาวเอเชียคนหนึ่งเลยนะครับ เข้าไปหาจัดกันได้ ซอนเฮิงมิน คาวิชากัวรัสเกเลียครับ ปีนี้ก็เป็นปีปีที่เอาไปเล่น เอส ที ได้บ่อยอยู่นะ ก็จะมีปีนี้แล้วก็ปีร้อยหนึ่งนะครับ ปีตู้เกมนะครับ ตัวนั้นก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะเพื่อนๆ ก็ ก็ไปซื้อเล่นมาลองกันได้นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ หน้าเท้าที่ถนัดซ้ายห้าขวาห้านะ เป็น เป็นตัวที่ status ด้อยกว่าซอนเฮิงมินนะ แต่เอาไปเล่นในเกมคือความรู้สึก ผมว่าแม่งแข็งว่าซอนเฮิงมินนะ ในตำแหน่ง เอส ที อ่ะนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ผมก็ให้คาวิชาเข้าแซงหน้าปาดหน้าซอนมานิดนึงนะ คือคือเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะมาก นะครับ อ่า พลังงานสี่ดาวนะครับ ถ้า skill ห้าดาวนะครับ คุณสมบัติมี เอ่อ finesse shot เหนือชั้น แล้วก็ยิงประตูที่ไกล แล้วก็ยิงสายก้อยด้วยนะครับ ค่าพลังพื้นฐานก็ประมาณนี้ เป็นได้ซอนหมดเลยนะ ซอนจะค่อนข้างจะ status ดีกว่า แต่ผม ผมมั่นใจในคาวิชามากกว่าเวลาที่ผมจับเอาไปเล่น เอส ที นะครับ <laughs> คือ status ดีมาก ซอนนะ status ดีแต่ว่าถ้าความรู้สึกในเกมคาวิชาแม่งรู้สึกว่าจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองนะ น่าจะน่าจะคิดไปเองแหละนะครับ อ่าสำหรับคาวิชานะครับ จุดเด่นของคาวิชาก็คือ การจบสกอร์เลยแหละ อืมเป็นตัวจบสกอร์ได้ดีนะครับ การจบสกอร์แล้วก็ความมั่วบอลติดเท้านี่ยังเป็นเหมือนกันทุกปีนะ ก็ปีนี้แล้วก็ปีร้อยหนึ่งแล้วก็เป็นปีพวกเก้าสิบเก้านั้นก็ยังเหมือนกันนะครับ อารมณ์เดียวกันเลย นะ ตีนติดบอลติดเท้านะครับ สำหรับคาวิชาตัวนี้ก็ราคา พัน เอ็ม นะครับ ถูกกว่าซอนอีกแต่มันตัวร้อยสามไงเพื่อนๆเนาะ ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับคาวิชานะ อันดับสามครับผมให้เทียรี่อองรีปี แอล ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ ที่ได้รับความนิยมเอาไปเล่นหน้าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่พบเจอบ่อยใน rank นะครับ Head to Head นะ ก็มาดูครับ ก็มีปีนี้แล้วก็มีปี เก้าสิบเก้า อีกที่ยังสามารถเอาไปเล่นหน้าได้ด้วยนะสำหรับตำแหน่งปีกนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด น้ำหนัก แปดสิบสาม กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เท้าเท้าที่ถนัดเป็นซ้ายสี่ขวาห้านะครับ อารมณ์เดียวกัน ถ้าใครคิดไม่ออกว่ามันเหมือนใคร มันเหมือนกับเลเอาเลยนะ คล้ายๆกันนะ แต่เป็นเลเอาที่มีความอ่าความคมที่มากกว่านะครับ ความคมความแข็งที่ผมผมมองว่าเทเรียองลีเยอะกว่านะ มีสัญชาตญาณในความเป็น striker ได้มากกว่านะครับ ถึงจะเป็นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นะ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill สี่ ดาวนะ คุณสมบัติมี finesse shot มีเหนือชั้น มียิงประตูที่ไกลแล้วยิงซ้ายก้อย นะครับ ค่าพลังก็ประมาณนี้นะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยเก้า การยิง หนึ่งร้อยห้า นะครับ ปีปีกที่ค่าพลังการยิงค่อนข้างที่จะเยอะ นะสำหรับเทลลี่อองลีตัวนี้นะครับ work rate ก็กลางๆนะ ก็เล่นหน้าได้แหละ แต่พวกปีก พวกปีกที่เอาไปเล่นหน้าเนี่ยผมแนะนำทุกตัวเลยนะ ให้เป็นหน้าคู่จะมีความแน่นอนมากกว่าหน้าเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าด้วยสัญชาตญาณแหละ ยังไงที่มันก็ยังยืนตำแหน่งได้ดีกว่าปีกอยู่แล้วอะครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจใช่ไหม ผมก็เลยแนะนำนะครับ เป็นแบบนั้นจะดีกว่าเล่นหน้าเดียว เอ่อ หน้าคู่จะดีกว่านะครับ สำหรับ ทุกตัวเลยที่เป็นปีกเอาไปเล่นหน้านะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปดู อันดับถัดไปกันเลยนะครับ อันดับสองครับ ผมยกให้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดปีนี้นะครับ โดอูด <laughs> หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าโดอูดนั่นเองนะครับ เป็นปีเดียวที่เป็นตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู ในเกมนะ ก็ มันดียังไงก็คือมันสามารถอัพเลี้ยงบอลตัวนี้ได้ไง เออ ถ้ามันอัพเลี้ยงบอลเข้าไปได้ปั๊บเนี่ย มันก็จะวิกฤตพอสมควรนะเพื่อนๆ ปกติมันจะเก่งแค่ความแข็งแกร่งแล้วก็การตอกบอลใช่ไหม ถ้าตอกได้ก็คือแข็งแล้วก็วิ่งไปก็ แซงอยู่ครับ แต่ถ้ามันสับได้เมื่อไหร่ก็คือถ้าถ้าอัพเลี้ยงบอลให้เขาอะ มันจะเป็นตัวที่สับเพราะมันจะพุ่ง นะครับเดี๋ยวมาดู ลักษณะทางกายภาพของโรนัลโดก่อนเลยนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด น้ำหนัก แปดสิบห้า แล้วก็ เท้าที่ถนัดซ้ายสี่ขวาห้านะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะสมดุลสมส่วนแล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะ ถ้าดัชนีมวลกายนี่ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้ค่อนข้างจะโอเค พลังงานสี่ดาวครึ่งถ้า skill ห้าดาวครับ คุณสมบัติให้มาเต็มเต็มประตูเลยอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ย ฟรีคิกทรงพลังเล่นในชั้นยิงประตูจากที่ไกล power header แล้วก็มี อ่ายิงไซก้อยด้วยนะครับ นะ ตัวนี้ก็ work rate เห็นไหมเหมาะกับ เอส ที มากๆเลยนะครับ สูงต่ำเป็นตัวที่ไม่ค่อยลงมารับบอลต่ำนะ ยืนห้อยอยู่แดนหน้านะครับ รอจบสกอร์อย่างเดียวเลยนะสำหรับโดอูดนะแต่โดอูดปีนี้เป็นปีที่ที่ผมเคยบอกไปว่า อ่าปีกที่เอาไปเล่นหน้าควรจะเป็นหน้าคู่ใช่ไหมแต่โดอูดเล่นได้ครับหน้าเดี่ยวเล่นได้นะครับ ค่าพลังพื้นฐานก็ประมาณนี้นะครับฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด การจบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะมากนะ แต่เล่นหน้าค่อนข้างที่จะเทือนเลย เป็นตัวที่ความเร็วไม่ค่อยจัด เพราะว่าถ้าเอาเป็นหน้าเนี่ยมันเป็นตัวที่แข็งแกร่งเล่นลูกอากาศเล่นลูกกลางอากาศได้ดีพลิกบอลได้นะครับ อารมณ์เดียวกันกับมาโก้ฟานบัตเทนนะ อืม ผมให้อารมณ์เดียวกันกับบัตเทนเลย แต่ว่าเท้าซ้าย ถามว่าคมไหมมันก็ยิงได้นะ แต่ก็ถามว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็จะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงสิบครั้งเข้าเจ็ดสิบครั้งเออเข้าเจ็ดครั้งแปดครั้งขอไป นะครับ แต่ราคาก็โอ้ยราคาลงแล้วนะครับ ตอนแรกเปิดมานะหมื่นล้าน <laughs> นะ ก็ประมาณนี้สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดอันดับสองเดี๋ยวไปดูอันดับหนึ่งกันเลยครับว่าจะ ว่าจะถูกใจว่าจะใช่นักเตะที่เพื่อนๆคิดกันหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยครับ และก็มาถึงอันดับหนึ่งครับเป็นดาวิดชิโนล่านะครับ ก็เป็นปีฤดูหนาวนะ แล้วก็จะมีอีกปีหนึ่งที่สามารถเอาไปเล่นหน้าได้ก็คือชิโนล่าร่าง เก้าสิบแปด นะครับ ตัวนั้นก็ยังเอามาเล่นหน้าได้อยู่นะ สับต่อพุ่งอยู่นะครับแต่ต้องเป็นเม็ดส้มเวลสามสิบเท่านั้นนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ดาวิดชิโนล่านะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก น้ำหนัก แปดสิบสาม กิโลกรัมนะครับ เท้าที่ถนัดซ้ายห้าขวาห้านะครับ พลังงานอยู่ที่สี่ดาวครึ่ง ถ้า skill ห้าดาวนะครับ คุณสมบัติก็มี playmaker มีเล่นเหนือชั้นนะครับ มีสอง skill นะ แล้วก็สามารถอัพไปเล่น ซี เอ เอ็ม แล้วก็เล่น เอส ที ได้นะครับ ตำแหน่งปีกตัวนี้นะค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์เลยนะครับ ก็ก็เป็นตัวที่เจอเกลื่อนมากๆในตอนนี้ใน rank นะ เจอแบบเจอเยอะมากอะชิโนอะจริงๆ เออ มันแลกได้ด้วยไง มันเอาไปทำกิจกรรมแลกตั๋วฤดูหนาวได้ไง ทีนี้ก็เจอกันบานเลยทีเนี้ย ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ meta อยู่นะครับ meta มากๆสำหรับดาวิดชิโนล่าตัวนี้นะ นะครับ work rate ก็สูงกลางนะ โอ้โหคุณสมบัติมี playmaker กับเล่นเหนือชั้น บอกแว่งวะลืม <laughs> พลังงาน ค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ ฝีเท้า ร้อยสิบแปด นะการเลี้ยงบอล ร้อยสิบแปด การยิง ร้อยเก้า นะครับ ก็เป็นปีกที่อาจจะเลี้ยงบอลโอ้โหแต่มันเยอะอยู่นะ จะบอกว่าปีกเลี้ยงบอลเยอะก็ไม่ใช่ <laughs> นะ เป็นเอาไปเล่น เอส ที แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวเขาใหญ่อะใหญ่แล้วพลิ้วอีกนะครับ คือเป็นบัตเทนแหละ ผมให้อารมณ์ชิโนเป็นบัตเทนเลย แต่เป็นบัตเทนที่พลิ้วกว่า บัตเทนที่เร็วกว่า แต่การจบสกอร์อาจจะไม่เท่าบัตเทนนะครับก็ต้องยอมรับว่าบัตเทนเป็นกองหน้าโดยธรรมชาติไง นะครับ แต่โดยรวมก็เป็นตัวที่ครบเครื่องครับ วิ่งได้ เก้าสิบ นาทีแน่นอนสำหรับดาวิดชิโนล่าตัวนี้นะ นะครับ ตอนนี้ก็ราคาทะยาน ไปที่ สามพัน เอ็ม แล้ว นะครับที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีวี่แววว่าจะลงไหมดูเดี๋ยว สูงสุดอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ อันนั้นมัน all time high นะ ก็แนะนำเลยสำหรับ วันนี้ก็มาแนะนำตำแหน่งปีกที่เอาไปเล่น เอส ที ได้นะครับ ก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ตำแหน่งปีกที่เอาไปเล่น เอส ที ได้นะครับเพื่อนๆนะมีตัวไหนที่ตรงใจกับเพื่อนๆไหมแล้วเพื่อนๆเอาไปเล่นบ่อยๆไหมครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะหรือว่ามีตัวไหนที่ ที่เพื่อนๆอยากให้ ติดโผเข้ามาด้วยก็ลองคอมเมนต์มาเพื่อพูดคุยเพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องปะคุงด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะจะเป็น คลิปวิดีโออะไรก็ ฝากเพื่อนๆกระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ โอเควันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีปีใหม่ครับ